สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวนะคะอย่างเป็นทางการนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะดิฉันนะคะชื่อจริงนามสกุลจริงก็ภาวินีเพียงสาวผู้เปิดโอกาสคุณอรุณทิพย์สังวานค่ะ อันนี้คือแม่ทีมนะคะแม่ทีมของดิฉันสวยนะคะสวยน่ารักด้วยนะคะดิฉันดีใจมากนะคะที่ได้มาจากบินตรงจากสระบุรีเลยนะคะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะให้พี่น้องในเมืองกรุงฟังนะคะดิฉันขยายงานอยู่บ้านนอกค่ะพี่น้องนะคะบ้านนอกเลยนะคะมากว่าจะถึงนะคะคุณเล็กโทรเร่งแล้วเร่งอีกค่ะเข้าไม่ถึงค่ะนะคะเพราะว่าช่วยกันอ่านป้ายนะคะดิฉันก็อ่านไม่ออกนะคะสามีก็ขับนะคะช่วยกันดูไม่รู้จะไปทางไหนนะคะนานๆได้เข้าทีนะคะอันนี้นะคะก็ดีใจนะคะดีใจมากๆนะคะว่าทำธุรกิจหรือว่าขยายธุรกิจเนี่ยชนบททำอย่างไรนะคะที่จะได้มาแบ่งปันประสบการณ์ให้พี่น้องฟังนะคะดิฉันนะคะ เหมือนพิธีกรนะคะหรือว่าคุณเล็กนะคะได้เกริ่นไว้นะคะดิฉันเป็นคนไม่มีความรู้นะคะไม่ได้เรียนหนังสือเลยสักปอนะคะแต่นะคะในอนาคตนะคะภาวินีคนนี้นะคะต้องอ่านออกเขียนได้แน่นอนเพราะเงินกิฟฟารีนค่ะ นะคะ แล้วนะคะประวัติส่วนตัวนะคะของดิฉันก็คือเป็นคนเพชรบูรณ์นะคะลูกคนที่9ของพ่อกับแม่นะคะจะเล่าให้พี่น้องฟังคร่าวๆเพราะพี่น้องส่วนมากก็จะรู้กันทุกท่านนะคะว่านะคะดิฉันนะคะฐานะค่อนข้างยากจนนะคะหาเช้ากินค่ำนะคะ จะกินนะคะก็แทบจะไม่มีจะกินนะคะแล้วลูก9คนนะคะพี่น้องลองนึกสภาพดูแล้วกันคนที่9จะเป็นยังไงนะคะทีนี้นะคะดิฉันก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนนะคะถามว่าดิฉันอยากเรียนไหมอยากค่ะ อยากเรียนมากๆนะคะเห็นเขาใส่ชุดนักเรียนสวยๆดิฉันแอบมองแล้วดิฉันก็น้ำตาไหลแต่ก็ไม่กล้าพูดนะคะเพราะว่ากลัวพ่อกับแม่เสียใจนะคะแต่นะคะอันนั้นคืออดีตนะคะดิฉันคิดตลอดเวลาว่าทำอย่างไรชีวิตเราจะดีกว่าเดิมทำอย่างไรเราจะมีโอกาสเหมือนคนอื่นแล้วเราทำยังไงเราจะร่ำจะรวยเหมือนเขาถามว่ายากไหมคะแค่คิดก็ยากแล้วนะแต่ดิฉันพยายามค่ะนะคะ ดิฉันมานะคะมาอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ มานะคะมาเริ่มต้นเลยนะคะก็คือมารับจ้างตัดอ้อยนะคะ มารับจ้างตัดอ้อยนะคะอันนี้นะคะก็คือนะคะ ดิฉันนะคะเปรียบเหมือนนะคะเพชรในตมนะคะที่โดนทั้งเหยียบทั้งย่ำเวลาเขาดำนาค่ะพี่น้องนะคะแต่นะคะดิฉันนะคะมาเจอนะคะโอกาสในธุรกิจนะคะหรือว่าธุรกิจกิฟฟารีนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีบริษัทที่ดีนะคะหรือว่าแผนการตลาดที่เอื้ออำนวยให้กับคนยากคนจนนะคะดิฉันก็คงไม่มีวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้ผู้ก่อตั้งนะคะแพทย์หญิงนฤณีไพบูลย์ค่ะ นะคะแต่นะคะดิฉันนะคะเริ่มต้นนะคะมาจู่จังหวัดสระบุรีก็คือมารับจ้างตัดอ้อยนะคะเขาบอกว่าตัดอ้อยแล้วได้ตังค์เยอะนะคะดิฉันก็โดดขึ้นรถมาเลยไม่ได้คิดมากค่ะนะคะเขาบอก 200-300 เนี่ยสบายมากเลยสำหรับคนเก่งๆนะคะดิฉันหูผึ่งเลยคิดว่าสตังค์นะคะจริงๆแล้วมันไม่ใช่พอมาถึงปุ๊บเท่าแก่บอกว่า 200-300 มัด 200-300 มัดเนี่ยพี่น้องเชื่อไหม 1,000 ลำนะคะ50 บาทค่ะน้ำแข็งมือละ5 บาทแทบจะไม่ได้กินเลยนะคะดิฉันก็ทำค่ะทำสักระยะหนึ่งพอเสร็จหน้าแล้วนะคะเพื่อนบ้านนะคะเขาก็เลยแนะนำให้นะคะ ไปเป็นแม่บ้านคนสวนเอาไหมนะคะเขามานะคะใส่ชุดยูนิฟอร์มมาดิฉันก็โอ้โห แต่งตัวดีเราอยากเป็นมากเลยนะคะความใฝ่ฝันของดิฉันอย่างหนึ่งนะคะพ่อแม่นะคะของทุกคนเขาจะปลูกฝังก็คือว่าถ้าลูกได้เรียนหนังสือหรือว่าลูกมีการศึกษาที่ดี1ข้าราชการนะคะ2นะคะพนักงานโรงงานนะคะดิฉันคนหนึ่งนะคะมีความฝันอยากเป็นพนักงานโรงงานเพราะว่าเห็นเขาแต่งตัวสวยๆทาปากทาแก้มเขาคงไม่มาขมุกขมอมเหมือนเราตัดอ้อยแน่นอนนะคะอยากไปค่ะนะคะพอเขาชวนปุ๊บไปเลยค่ะพี่น้อง ไปสมัครเสร็จปุ๊บ นะคะเราไม่มีวุฒิการศึกษานะคะหัวหน้าถามเลยนะคะหน้าตาเด็กๆเธอจะทำได้ไหมนะคะมีตำแหน่งหนึ่งสำหรับคนไม่มีความรู้เอาไหม เอาค่ะพี่น้องดิฉันถามเลยว่าจะได้ค่าแรงเท่าไหร่คะหัวหน้าวันละ133 บาทตำแหน่งล้างส้วม เอาค่ะพี่น้องเพราะว่าดิฉันมีลูกคนนึงนะคะลูกชายคนโตนะคะแล้วก็สามีก็สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะไปทำอยู่สักระยะหนึ่งนะคะรายได้เราก็ไม่พอนะคะมีภาระก็คือนะคะลูกนะคะเรียนโรงเรียนวัด แล้วอีกอย่างหนึ่งค่าใช้จ่ายมันไม่มีก็จริงแต่ดิฉันมีความใฝ่ฝันอยากให้ลูกได้เรียนหนังสือดีๆอยากให้ลูกได้ไปเรียนที่มันดีอะนะคะดีกว่าเราแน่นอนนะคะในชีวิตในอนาคตนะคะ ดิฉันคงไม่ฝันที่จะให้ลูกไปตัดอ้อยเหมือนดิฉันนะคะดิฉันไม่เคยคิดไม่เคยฝันนะคะดิฉันก็พยายามดิ้นรนทำทุกอย่างนะคะแล้วภาระอย่างหนึ่งคือส่ง Honda Wave ค่ะ นะคะส่งเวฟอยู่นะคะฉันก็พอพักเที่ยงนะคะก็ทำงานอื่นก็คือเก็บกระป๋องเก็บขยะขายนะคะทีนี้มีวันหนึ่งก็ไปเจอคุณอรุณทิพย์สังวานเขาก็บอกว่า อย่าไปขายเลยขยะอายเขานะคะมาขายกิฟฟารีนเธอเราเห็นเขาขายแล้วรวยรวยนะคะดิฉันหูผึ่งเลยค่ะพี่น้องเป็นคนที่แบบว่า อะไรที่ได้สตังค์นี่ไวมากเลยนะคะไวมากเลยแล้วก็ถามเขาอีกคำนึงเขาบอกว่า ถ้าขายกิฟฟารีนเนี่ยทำอย่างไรมั่งเขาบอกว่าเนี่ยเป็นสมาชิก100 บาทนะคะถ้าขายครบประกันนะคะ 1,500 จะได้ประกัน 120,000 ไม่ต้องคิดมากขี่ไปขี่มาถ้าเกิดโดนรถเหยียบตายได้ 120,000 เอาไหม แม่ทีมบอกงี้นะคะดิฉันบอกเอาค่ะนะคะเอาเสร็จปุ๊บต่อรองอีกค่ะสมัคร100อ่ะวันที่15มาจ่ายตังค์ได้ไหมอ่ะเพราะว่าเงินเดือนเราออกถ้าจะเอาตอนนี้เราไม่มีตังค์หรอกนะคะดิฉันก็ตกลงกับเขาเขาก็บอกโอเคเลยนะคะเขาก็บอกให้สมัครนะคะแล้วเขาก็พูดอีกว่าอย่ามาถามนะไอ้บอลซินโกเนี่ยพูดไม่ถูกนะคะถ้าอยากรู้ไปประชุมเอาเองว่าเขาทำแล้วรวยยังไงนะคะแม่ทีมบอกงี้ดิฉันก็ไปเลยค่ะเขาบอกประชุมนะคะ เดี๋ยวถ้าอยากรู้นะอาจารย์ชนะพลเนี่ยจะมานะคะก็คือ1 ทุ่มนะคะภาวินีไปร้องแต่5 โมงเย็นค่ะพี่น้องเพราะดูนาฬิกาไม่ค่อยเป็น นะคะดูพระอาทิตย์อย่างเดียวนะคะเพราะว่าบ้านนอกเขาสอนกันอย่างนั้นนะคะฉันก็ไปรอนะคะไปรอนะคะนั่งหน้าตลอดนะคะนั่งหน้าเสร็จปุ๊บเขาถามว่าเข้าใจไหมไม่เข้าใจเลยค่ะคนอ่านหนังสือไม่ออกไปอ่านกลมๆอ่านรู้เรื่องไหมคะกอไก่ยังสะกดไม่ถูกเลยนะคะดิฉันก็ไม่เข้าใจแต่พี่น้องเชื่อไหมนะคะโง่และอวดฉลาดอีกแน่ไม่เคยมองเลยไอ้ Bronze Star Silver Star มอง Gold Star ค่ะพี่น้อง นะคะมอง Gold Star นะคะ เพราะอะไรคะเพราะ Gold Star เนี่ย 5,000 ถึง 10,000 บาทดิฉันจะเป็นคนไวกับตัวเลขมากเลยนะคะมาคำนวณเลยทำงาน30 วันไปเป็นขี้ข้าเขาทุกวันเนี่ยนะคะถือตะกร้าใบหนึ่งเดินล้างส้วมเนี่ยนะคะ รอบโรงงานเลยนะคะได้นะคะวันละ133 บาทดิฉันก็คูณออกมาเลย30 วัน31 วันเป็นค่าแรงเท่าไหร่ถ้าเราทำกิฟฟารีนเนี่ยนะ 5,000 ถึง 10,000 บาทเราทำงานกี่วันกี่ชั่วโมงดิฉันคิดอย่างนั้นเลยนะคะดิฉันก็เลยตั้งเป้าที่ Gold Star แต่ถามว่าคนใหม่ทำได้ไหมคะไม่ได้เพราะแม่ทีมไม่ได้พาลุยแม่ทีมไม่ได้พาทำแม่ทีมชี้อย่างเดียวรวยเธอไปทางนี้นะแล้วก็ไปประชุมเอาเองนะคะไม่เคยมารับมาส่งนะคะแต่ดิฉันคนอยากรวยค่ะพี่น้องไปเอาเองนะคะ ขยายงานนะคะอันนี้คือบ้านนะคะวิมานมะพร้าวของอัครมหาเศรษฐีค่ะพี่น้องนะคะ มีผู้นำหลายท่านนะคะเขาจัดทัวร์ไปลงบ้านนาง12กันหลายท่านเลยนะคะศูนย์กรุงเทพนี่แหละนะคะเคยไปชมกันมาแล้วนะคะเขาไม่เชื่อนะคะใครได้ไปยกมือนิดนึงนะคะอยู่แถวข้างหน้านี่แหละค่ะนะคะเขาไปกันมาแล้วเขาไม่เชื่อว่าดิฉันจนจริงๆนะคะไปดูด้วยตาถ่ายรูปกันล้อมบ้านเลยบ้านหลังเดียวแค่นี้นะคะหมดฟิล์มคนละม้วนค่ะนะคะถ่ายทุกซอกทุกซอยทุกมุมเลยนะคะอันนี้นะคะอันนี้บ้านที่อยู่นะคะมีแอร์24 ชั่วโมงค่ะพี่น้องตอนนี้ร้อนตับจะแตกเลยค่ะนะคะเพราะว่าลมมันเข้าทุกทิศทางนะคะอันนี้นะคะคือนะคะต่อไปมันจะเป็นอดีตแล้วนะคะขยายงานแรกนะคะดิฉันก็นี่เลยไปกับลูกชายนะคะลูกชายนะคะเพราะว่าไปพูดกับใครไม่ได้เลยพ่อปู่แม่ย่าก็ไม่เปิดใจสามียิ่งหนักค่ะไม่เปิดใจแล้วตีเราด้วยนะคะเพราะห้ามเราไปประชุมค่ะนะคะดิฉันก็ไปกับลูกลูกหลับก็ผ้าขม้าผูกติดกันไว้กันร่วงนะคะรองเท้าหายนะคะขี่รถย้อนกลับค่ะคู่ละ59 บาท นะคะเสียดายนะคะอันนี้คือทำงานเริ่มต้นนะคะรอรับส่งลูกด้วยเลี้ยงลูกด้วยนะคะ ไปประชุมลูกหลับก็พาลูกผ่าไฟแดงค่ะพี่น้องเพราะหลับในนะคะตำรวจมันยืนมองเลยนะคะดิฉันก็ยิ้มนะคะพอตื่นปุ๊บเจอตำรวจก็ยิ้มไม่เป็นไรนะคะถ้าเกิดเขาโบกดิฉันเสร็จเลยนะคะเขานั่นแหละค่ะเสร็จดิฉันนะคะอันนี้ทำงานเริ่มต้นนะคะฉันใช้มอเตอร์ไซค์ขยายงานตลอดนะคะขี่ไปกลับไปกลับจากบ้านไปศูนย์ก็100 กว่าโลนะคะ100 กว่าโลขี่อยู่นั่นแหละค่ะตอนนี้นะคะเมื่อเช้าไปดูนะคะมอเตอร์ไซค์ตอนนี้นะคะ 78,000 ค่ะพี่น้อง วิ่งหนักกว่าไอ้ปิกอัพอีกนะคะเพราะว่าดิฉันขี่รถใหญ่ไม่เป็นนะคะใช้นะคะขยายงานนะคะดิฉันไปฟังนะคะประชุมทุกที่แล้วก็มีระบบที่ปากช่องนะคะไปฟังเสร็จปุ๊บนะคะดิฉันก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะว่ากิฟฟารีนทำแล้วได้อะไรกิฟฟารีนทำแล้วได้อย่างไรนะคะ ใจยิ่งฮึกเหิมค่ะพี่น้องนะคะ กลับมาจากปากช่องนะคะไปที่นั่นนะคะถามคำแรกเลยนะคะบัตรเท่าไหร่พี่500 บาทอาจารย์ชนะพลบอกถ้าเธอไปเสีย500กลับมาได้เงินหมื่นเอาไหมน้องเอาค่ะพี่นะคะรีบตอบเลยนะคะพอตอบเสร็จปุ๊บพี่จ่ายให้หนูก่อนนะวันที่13ค่าคอมออกแล้วคืนค่ะนะคะเรื่องสตุ้งสตังค์ดิฉันมีปัญหาตลอดนะคะคนมันอยากทำค่ะพี่น้องแต่เราไม่มีทำยังไงคะแต่ดิฉันจะเป็นคนที่มีสัจจะยืมคือยืมนะคะ ลืมคือลืมค่ะ นะคะลืมคือลืมยืมคือยืมนะคะขอคือขอดิฉันจะเป็นคนอย่างนี้นะคะแล้วนะคะไปเสร็จปุ๊บนะคะนั่งหน้าตลอดห้ามปวดอะไรทั้งนั้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะลืมข้อมูลค่ะนะคะถ้าเดินเดินแล้วเข้าห้องน้ำวิทยากรแต่ละท่านพูดไม่เหมือนกันใช่ไหมคะฉันนั่งหน้าตลอดนะคะกลับมาภายใน5 วันค่ะพี่น้องดิฉันปิดยอดอยู่ที่นะคะ Gold Star เลยค่ะนะคะ Gold Star เลยนะคะ แน่ ทีแรกไม่เปิดใจพอภรรยาจะได้ลงวารสารเส้นขอบฟ้าเราก็ไปโม้ให้ฟังว่าเนี่ยนะฉันทำได้นะคะทำได้แล้วนะคะทีแรกตอนเราลาออกจากห้องน้ำนะคะบอกเราบ้า ลาออกทำไมเป็นพนักงานประจำแล้วนะคะลาถึงจะมันจะล้างส้วมแต่เป็นพนักงานประจำนะคะ ลาออกทำไมมาทำธุรกิจตรงนี้นะคะทะเลาะกันตลอดนะคะเขาไม่เห็นด้วยดิฉันเป็นคนที่แบบว่ายิ่งว่ายิ่งยุยิ่งว่ายิ่งทำนะคะเพราะว่าดิฉันมั่นใจว่าฉันทำได้แต่ฉันอธิบายไม่ถูกว่าทำอย่างไรแค่นั้นเองนะคะตอนนี้ขึ้นตำแหน่ง Gold Star นะคะขยายงานนะคะใช้มอเตอร์ไซค์นะคะดิฉันนะคะเคยปิดยอดนะคะสร้างลูกโกนะคะดิฉันพูดน่ากลัวนะคะสร้างโกเป็นๆนะคะเดือนหนึ่ง2 สาย3 สายนะคะพอดิฉันนะคะก้าวขึ้นสู่นะคะตำแหน่งจูปิเตอร์นะคะดิฉันนะคะ มีนะคะความฝันอย่างหนึ่งหรือว่าแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งนะคะสงสารลูกเวลาที่ฉันขี่รถตากฝนนะคะมันจะเลาะเขาลูกก็มัดติดกันไว้เวลาโดนฝนนะคะลูกก็หนาวนะคะดิฉันก็ขอถุงดำที่ศูนย์บ้างนะคะหรือว่าถุงกิฟฟารีนบ้างสวมนะคะเจาะรูลูกตาไว้นะคะสวมแล้วก็ไปด้วยกันนะคะมีวันหนึ่งลูกบอกแม่หนูหนาวหนาวมากมากแม่หนูหนาวนะคะ ดิฉันนะคะลูกกอดไปก็ร้องไห้ไปเวลาลูกพูดเราก็ยิ่งร้องนะคะเพราะว่าหัวอกคนเป็นแม่เนี่ยนะคะเวลาลูกพูดเนี่ย มันยังไงล่ะคะมันพูดไม่ถูกนะคะมันบรรยายไม่ถูกนะคะฉันก็คิดอยู่ในใจว่าสักวันหนึ่งนะคะดิฉันจะต้องมีนะคะต้องมีสิ่งฝันนะคะภายใน5 เดือนนะคะดิฉันซื้อมาสด้าป้ายแดงค่ะ นะคะอันนี้ลูกที่รับตำแหน่ง นะคะ ซื้อเป็นหนี้ก้อนโตนะคะก่อนจะซื้อก็ทะเลาะกันอีกนะคะก่อนจะทำอะไรสามีขัดตลอดค่ะพี่น้องขัดแข้งขัดขาขัดไว้ตลอดเลยไม่มั่นใจเลยว่าภรรยาเนี่ยออกจะเก่งจริงไหมคะถึงไม่มีความรู้แต่เก่งเป็นบ้าเลยชมไว้ดินะคะให้มันทำให้ตายนะคะชมไว้ชมไว้นะคะตัวนี้นะคะเขาก็ ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างรักดิฉันค่ะนะคะดิฉันไม่ค่อยหลงตัวเองดิฉันพูดเสมอว่าสามีรักดิฉันมากนะคะเพราะว่าอะไรคะเขาเป็นห่วงหนึ่งดิฉันไม่มีความรู้และไม่มีประสบการณ์และดิฉันเป็นคนฝันใหญ่ค่ะพี่น้อง เป็นหนี้ก้อนโตเลยค่ะ500,000 กว่านะคะ500,000 กว่าเพราะอะไรคะดิฉันมั่นใจในธุรกิจกิฟฟารีนว่าดิฉันทำได้ดิฉันรับค่าคอมอยู่ที่นะคะ20,000 กว่านะคะเป็น Gold Star ดิฉันรับ 17,000 แล้วเป็นจูปิเตอร์ดิฉัน20,000 กว่ายังไม่มั่นใจอีกนะคะออกป้ายแดงมาก็ยังไม่มั่นใจอีกนะคะสามีนะคะ